พ่อฉันตายไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ทุกๆ คนเชื่อ แต่ความจริงคือ เขาแค่หนีไปพร้อมกับเงิน ฉันชื่อแพรวา ลูกสาวของผู้ชายชื่อวิทยา วันหนึ่งมีข่าวออกมาว่าพ่อของฉันเสียชีวิตจากไฟไหม้ ศพถูกเผาจนจำหน้าไม่ได้ บริษัทประกันจ่ายเงินหลายล้านให้กับครอบครัว เรากลายเป็นที่น่าสงสารของทั้งหมู่บ้าน งานศพในวันนั้น แม่ฉัน สีนวลร้องไห้แทบขาดใจ ทุกคนคิดว่าเธอคือผู้หญิงที่โชคร้าย ต้องเสียสามีไปในพริบตา แต่ไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดคือการแสดง คนในโลง ไม่ใช่พ่อของฉัน ศพในโลงเป็นชายแปลกหน้าที่ถูกจัดฉากให้ตายแทน พ่อของฉันวางแผนโกงเงินประกัน แล้วปล่อยให้แม่กับลูก รับบทครอบครัวที่ถูกทิ้ง แม่รู้ความจริง แต่ไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะพ่อหนีไปพร้อมเงิน และทิ้งหนี้ไว้ให้ครอบครัว หลายเดือนต่อมา ฉันบังเอิญเห็นพ่อ ไม่ใช่ในข่าว แต่ในร้านเหล้าหรูแห่งหนึ่ง เขาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อริน ผู้หญิงคนนี้อายุเท่าฉัน ไม่มีงาน ไม่เรียนหนังสือ เธอได้แต่ไปเที่ยวผับ และเลี้ยงผู้ชาย host พ่อเอาเงินประกันไปเลี้ยงดูเธอ ซื้อรถ เช่าคอนโดหรูให้เธออยู่ ใช้ชีวิตเหมือนคนไม่เคยมีครอบครัว แม่ของฉันต้องทำงานอย่างหนัก ฉันต้องลาออกจากเรียน เพื่อใช้หนี้ที่พ่อทิ้งเอาไว้ วันนั้นฉันเข้าใจชัดเจน พ่อไม่ได้โกงเงินเพื่อครอบครัว แต่โกงเพื่อตัวเอง และเลือกทิ้งทุกคนที่เคยรักเขา ชีวิตฉันกับแม่ พังลงอย่างช้าๆหนี้ที่พ่อทิ้งไว้ ความอับอาย สายตาคนในหมู่บ้าน ทุกอย่างตกอยู่ที่แม่คนเดียว ผู้หญิงที่ยอมเล่นบทแม่ม่ายเพราะเชื่อว่าพ่อจะกลับมา หรืออย่างน้อยจะส่งเงินมาให้ แต่พ่อไม่เคยคิดที่จะติดต่อมาเลย ไม่เคยส่งเงิน ไม่เคยถามไถ่ เหมือนพวกเราไม่เคยมีตัวตน คืนหนึ่ง ฉันกลับบ้านมา เห็นประตูห้องแม่ปิดเงียบ กลิ่นยานอนหลับลอยออกมา แม่เลือกจบชีวิตตัวเอง พร้อมจดหมายแผ่นเดียว แม่รอเขาไม่ไหวแล้ว แม่เหนื่อย ดูแลตัวเองนะลูก วันนั้น ฉันไม่ร้องไห้ น้ำตามันแห้งไปพร้อมความศรัทธาที่มีต่อคำว่าพ่อ หลังงานศพแม่ ฉันตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำ ฉันรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เอกสารประกัน ภาพงานศพปลอม ข้อมูลการโอนเงิน และที่อยู่ของพ่อกับผู้หญิงชื่อริน ฉันเดินเข้าโรงพัก และบอกตำรวจแค่ประโยคเดียว พ่อหนูยังไม่ตาย แต่แม่หนูตายเพราะเขา ไม่กี่เดือนต่อมา ข่าวออกทุกช่อง ข่าวจับกุมชายจัดฉากตาย โกงเงินประกัน พ่อถูกจับในคอนโดหรู เงินประกันแทบไม่เหลือ ผู้หญิงที่เขาเลี้ยง หายไปทันทีที่เงินหมด พ่อร้องไห้ ขอพบลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไป แต่ไม่ได้ไปเพราะให้อภัย ฉันบอกเขาแค่ว่า พ่อโกงเงินได้ แต่โกงความจริงไม่ได้ พ่อหนีความรับผิดชอบได้ แต่หนีผลของมันไม่ได้ พ่อถูกตัดสินจำคุก ชื่อของเขากลายเป็นข่าวฉาว ไม่มีใครเหลียวแล เหมือนวันที่เขาเลือกทิ้งครอบครัว คนที่ตายไปแล้วไม่ใช่พ่อ แต่คือ ความเป็นมนุษย์ของเขาเอง
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ